สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับวันนี้พาแม่พูนมาเลี้ยงที่ป่านะครับ อ่าตอนเช้านะครับตอนเย็นก็มานำกลับนะครับไปอยู่ที่บ้านนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็มีควานนะครับมาช่วยนะครับเป็น อ่าพี่นะครับมาช่วย อ่าพาแม่พูนกลับด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวไปดูแม่พูนกันนะว่าแม่พูนอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับอ่าระยะทางจากบ้านมานะครับนี่นะครับฟากต้นยางไปก็จะถึงหมู่บ้านนะครับ จากบริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นนานะครับแต่ว่าเจ้าของนา เขาไม่อ่าไม่ได้ทำนานะครับปีนี้น่าจะไม่ทำนาเพราะว่า นาตรงนี้อยู่ที่อ่าเป็นที่โคกที่เนินนะครับสูงนะ นี่นะครับสำหรับอีกฝั่งหนึ่งก็พากันหว่านนะครับหว่านกันหมดแล้วครับ ก็เลยนะครับอ่าสามารถที่จะ อ่าพาแม่พูนเดินลัดนะครับแล้วก็ไปอ่า ผูกเลี้ยงในป่าได้นะครับ แต่ถ้าฝนตกตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะพาช้างมาได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นดินทรายนะครับก็จะ อ่าช้างก็จะ อ่าติดลมนะครับนี่ แม่พูนนะแม่พูนก็อยู่ข้างในนู่นเลยครับ นี่นะครับก็มาถึงช้างแล้วนะครับตอนนี้นะก็ อ่า เอาตะขอน้ำตะขอก็ วางไว้ตรงต้นไม้ ครับไม่ต้องถือไปถือกลับนี่นะครับ อ่านี่ไม่ใช่แม่พูนนะแม่พูนอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นนี่นะครับ เชียวมานี่เชียว ไปใกล้ช้าง อ่าเดี๋ยวมาดูเชือกนี้ก่อนนะครับก่อนก็จะแก้นะครับ ก่อนครับนี่ หุ่นสวยนะครับเชือกนี้นะครับสูงมากเลย อ่ะก็ พี่ควานนะครับพี่ควานก็มาอยู่ช่วยนะครับพาอ่า น้องช้างนะครับมาเลี้ยงด้วยกันนะครับมาอยู่ อ่าช่วยนะครับ นี่นะครับแม่พูนอยู่ฝั่งนี้นะครับ นู่นครับ นู่นครับ นี่นะครับกินกอไผ่นี่หมดเลยนะแม่พูน อิ่มเลยวันนี้นะครับนอนหลับนะครับนอน อ่า สงสัยจะนอนตั้งแต่หัวค่ำอีกแล้วเช่นเคยครับ โอ้โหนะครับเล่นตมนะครับเล่นตม เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะติดคลองนะครับ นี่อ่าอะไรแล้วแม่พูนพากลับบ้านนะพากลับบ้านครับ นี่นะครับ ก็จะอ่า ไม่ได้ใส่อ่าสองสองเท้านะครับใส่ ใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ เพื่อแม่พูนจะลงเล่นน้ำบางทีอาจจะติดตมติดโคลน นี่นะครับเล่นโคลน
มามาถอย เร็ว ถอย มา
ต้องพาไปตรงโซ่นะครับตรงต้นไม้ ตรงนู้น เดี๋ยวครับแก้แล้วก็จะนำโซ่นะครับขึ้นคอแม่พูนนะครับแล้วก็จะออกเดินทางนำไปเลี้ยงบริเวณข้างทางนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นน้ำคลองครับ นี่นะครับน้ำคลองก็อยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้โหนะครับดูนะครับ รอยแม่พูนที่มาเล่นน้ำนะครับนี่ครับ อ่าเมื่อเช้ายังรกๆอยู่เลยครับตอนนี้โล่งหมดเลย โล่งหมดแล้วนะครับ ครับแก้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ควานก็จะขึ้นนะครับ โอ้โหนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับ โอ้ช้างก็สูงนะครับ นี่นะไปแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดินนะไปเดินกินหญ้าข้างทางระหว่างทางก็ค่ำพอดีนะครับ ก็ไปลงน้ำนะครับก่อนที่จะ เข้าบ้าน นี่นะครับแม่พูนก็เดินมาถึงนี่แล้วนะครับนี่ โอ้ เชือกหนึ่งก็อยู่นี่นะครับ นี่นะครับก็มาก่อนเลยนะครับอ่าหนุ่มหล่อ โอ้โหนะครับท้องใหญ่เลย ฮะ นี่ครับไปแล้วนะครับดูนะครับโอ้โหนะครับท้อง ท้องใหญ่เลยนะครับนี่แม่พูนเดินตามหลัง ควานออสควานออสนะครับนี่ ก่อนก็ช่วยดูแลนะครับช่วยเลี้ยงช่วยขี่พ่อใหญ่เช่นกันนะครับนี่นะครับ ช่วงที่ไปงานช้างนะครับก็ได้ไปช่วยขี่โอ้โหนะครับดูท้องแม่พูนนะครับอิ่มเลยนะครับวันนี้ ก็ดูนะครับมืนนะครับเดินผ่านรถที่ขนหาหญ้าขนอาหารนะครับไม่แวะเลยนะครับทั้งสองเชือกเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับพ่อใหญ่นะพ่อใหญ่ก็รออยู่ที่บ้านแล้วนะครับรออยู่ที่บ้านนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปลงน้ำสระนะครับไปลงน้ำสระนะครับก็จะเดินกินนะไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางนะครับ ก็อ่าตอนนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับมาถึงก็ มีกล้วยรอพอดีเลยนะแม่พูนก็ อิ่มแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ ไปเลี้ยงข้างนอกมานะครับแล้วก็กลับมาถึงก็มีแม่ๆทำเมตตานะครับ ซื้อผลไม้ไว้ให้กับแม่พูนนะครับตอน กลับมานะครับที่บ้านนะครับนี่นะครับ ก็จะกลับมานะครับ อ่านอนที่บ้านนะครับสำหรับแม่พูนนะครับนี่ครับ อ่าก็กินน้ำมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำสระที่อ่าพาไปผูกเป็นสระเล็กนะครับ ก็ อาจจะมาลงน้ำสระที่เคยลงนะครับ แต่พอดีนะ วัวควายลงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะตื่นทั้งช้างตื่นทั้งวัวตื่นทั้งควายนะครับ ก็เลยพามาบ้านนะครับ เดี๋ยวจะนำสายยางนะมาฉีดให้นะครับ นี่นะแม่พูนนะครับ ก็ได้กินผลไม้นะครับจากแม่ๆนะครับ อ่าทุกๆท่านนะครับที่อ่า เมตตานะครับอ่า ซื้อผลไม้ให้กับแม่พูนแล้วก็พ่อใหญ่ด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับพ่อใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับ ก็เมื่อสักครู่ก็นำนะ อาหญ้าให้กับพ่อใหญ่กินอยู่นะครับ ดูฟ้านะครับ ก็มืดครึ้มมน อ่ามาอีกแล้วนะครับ บ้านของพ่อใหญ่ก็ยังอยู่เช่นเดิมเลยนะครับ ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ก็หา พี่นะครับ มาหาช่วยขี่นะครับ เพราะว่า หาก็ต้อง อ่ามีคนไปส่งเพราะว่าไกลนะครับ ระยะทางเดินไปก็ประมาณ อ่า ไปกลับประมาณสองกิโลนะครับ ประมาณสองกิโลได้นะไปหนึ่งกิโลกลับหนึ่งกิโลเลยนะครับ ก็ออกจากหมู่บ้านไปนิดเดียวนะครับ ออกจากหมู่บ้านไปนิดเดียวนะครับ แต่ว่าจากอ่าที่อยู่ตรงนี้เดินไปนะครับ ถึงที่เลี้ยงก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นี่ก็อ่าผูกนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้นำน้ำมาฉีดให้กับแม่พูนนะครับ ให้หาโล่งตัวสบายตัวนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง พ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ